สวัสดีค่ะ พบกับน้องเอ๋เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะ น้องเอ๋จะพาท่านผู้ชมนะคะ มารู้จักกับ Ford Ranger XL Street Limited Edition ค่ะ ว่ารุ่นนี้มีอะไรน่าชมกันบ้าง ตามน้องเอ๋มาชมกันเลยค่ะ รุ่นนี้เลยค่ะ Ford Ranger Limited Edition นะคะ รุ่นนี้นะคะนี่เลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ติดสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้คือแต่งมาจากโรงงานเลยนะคะ นี่นะคะคันที่น้องเอ๋พาท่านผู้ชมชมนะคะ เป็นรุ่นนี้มีทั้งหมด 2 สีนะคะ ก็คือสีน้ำเงินและสีดำนะคะ นี่ค่ะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ของเจ้าตัว Ford Ranger Limited Edition นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2002 นะคะ ความแรงของเครื่องยนต์อยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ นี่นะคะ มาพร้อมนะคะกับสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตด้านหน้านี้นะคะ แล้วก็แม็กนะคะ แม็กดำเงานะคะ นี่เลยค่ะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ นี่ค่ะ กับลายสติกเกอร์นะคะ ที่ติดมาจากโรงงานของตัวด้านข้างนะคะค่ะ นี่ค่ะ ตัวด้านหลังนะคะ ก็มีลายสติกเกอร์ติดมาด้วยเช่นกันนะคะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนี่ค่ะ นี่นะคะมีสัญลักษณ์ให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ ว่าเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ 6 สปีดนะคะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจกันไหมเอ่ยนะคะสำหรับ Ford Ranger XL Street Limited Edition รุ่นนี้นะคะ ที่น้องเอ๋พาท่านผู้ชมนะคะ ราคารุ่นนี้นะคะอยู่ที่ 682,000 บาทนะคะตอนนี้นะคะน้องเอ๋มีแคมเปญพิเศษนะคะ ที่จะให้ท่านผู้ชมนะคะ คือภายในเดือนธันวานี้นะคะ ลูกค้าจ่ายเงินรับรถนะคะ 3,900 บาทนะคะ ได้ XL Street Limited Edition นะคะ ไปขับกันนะคะ แต่ว่าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากรู้ว่าจ่ายรับรถอะแค่ 3,900 บาท แล้วส่งเดือนละเท่าไหร่ กี่งวดบ้าง โทรมาสอบถามน้องเอได้ที่ 0979199656 นะคะ วันนี้น้องเอก็ขอตัวบ๊ายบายลาไปก่อนนะคะ อยากรู้รายละเอียดอะไรนะคะ โทรมาสอบถามได้ที่ 0979199656 นะคะ อยากรู้รายละเอียดโทรมาหาน้องเอสิคะ แล้วพบกันใหม่นะคะคราวหน้านะคะ วันนี้น้องเอก็ขอตัวบ๊ายบายลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ